สวัสดีค่ะ ก็เจอเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ หกถ้วย ราชินีเหรียญ การเงินดีนะคะ ราชาดาบ สี่ไม้เท้า ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ ไปในสถานที่เก่าๆ เดิมๆที่เราเคยไปมาแล้วนะคะ อาจจะต้องกลับไปอีกครั้งหนึ่ง หรือบางคนเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่เก่าๆ เพื่อนเก่าๆ ลูกค้าเก่าๆนะคะนะในเรื่องของธุรกิจจะมีลูกค้าประจำ ลูกค้าเก่าๆ จะเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะ การค้าการขายวันนี้จะมียอดเงินเข้ามา จะมีเม็ดเงินเข้ามา หรือบางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนใหญ่ได้ด้วยนะคะนะใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะนะบ้านที่ดินกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะนะการซื้อการขายจะเป็นไปเป็นไปในทิศทางที่ดี ด้านของการงานมีความรับผิดชอบสูงมากนะคะ คิงดาบเขาเรียกว่าพร้อมลุยพร้อมสู้นะคะ มุ่งมั่นในเรื่องของการงานช่วงนี้คนวันอาทิตย์มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ บางคนมักจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่โกรธกันมาก่อนหน้านี้จะได้กลับมาพูดมาคุยมา ยูเทิร์น return กันใหม่ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ อายุห่างกันหลายๆปีนะคะ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภจาก ผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลข หกศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ หกศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนจันทร์นะคะ เป็นอย่างไร หกไม้เท้า ราชินี ดาบ ห้าดาบ แปดไม้เท้า วันนี้นะคะ งานของคนวันจันทร์นะคะ งานเยอะนะคะ งานมากหรือเรียกว่าความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย บางคนเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบ หรือว่าใครที่โรงงานอยู่นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายงานนะคะ มีความรับผิดชอบสูงนะคะ ในเรื่องของการงานหรือสิ่งต่างๆนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวทุกอย่างคนวันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าทำได้ดีนะคะ รับผิดชอบแก้ไขปัญหาได้นะคะนะส่วนใครที่ทำงานทางด้านประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะนะบางคนนะคะ มักจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ เราต้องใจเย็นนะคะ หรือใครที่ทำงานประเภทมีเขาเรียกว่ามี ผู้บังคับบัญชานะคะวันนี้อาจจะโดนเพ่งเล็งไปบ้างนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินเอาตัวรอดได้นะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขโรมันนะคะ จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข หกศูนย์ห้า แปดนะคะหกศูนย์ห้า แปดนะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคาร ราชินีถ้วยนะคะความละเอียดความรอบคอบช่วงนี้คนวันอังคารจะทำอะไรนะคะมีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะ นะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ Tower นะคะการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะจุดหักเหในเรื่องของการงานหรือวันนี้นะคะเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างนะคะทำให้เราต้องตกอกตกใจนะคะบางคนเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานแบบกระทันหันนะคะนะแต่เราก็เขาเรียกว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเอกสารใหม่ๆนะคะการเซ็นสัญญาใหม่ๆนะคะ The Devil นะคะนะช่วงนี้คนวันอังคารนะคะนะมี Devil นะคะต้องรอบคอบนะคะระวังจะมีการโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะจากคนเขาเรียกว่ามีโอกาสโดนหลอกลวงนะคะไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนนะคะต้องระวังต้องรอบคอบนะคะหรือว่า เขาเรียกว่าการเงินนะคะที่มีรายจ่ายเยอะมีโอกาสใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะบางคนโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียซ่อมแซมปรับปรุงนะคะระวังโทรศัพท์มือถือตกแตกตกหล่นสูญหายมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนใหม่นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะนะก็ต้องระวังอารมณ์ความรู้สึกนะคะสองดาบนะคะ Tower นะคะ Devil ขึ้นมานะคะเขาเรียกว่าอารมณ์นะคะความคิดเห็นที่มีโอกาสสวนทางกันนะคะนะจิกกัดกันตลอดนะคะต้อง เขาเรียกว่าต้องใจเย็นนะคะช่วงนี้นะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะจะมีคนที่มีเจ้าของเข้ามาผัวพันด้วยนะคะมักจะเจอกันทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะหรือใครบางคนมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์นะคะนะเราก็ต้องระวังนะคะอาการแห้งอาการมึนเมาหรืออาจจะไปเจอไปเจอคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะนะแล้วก็หลอกเราว่าเป็นโสดนะคะก็เรียกว่ามีโอกาสโดนหลอกลวงได้นะคะส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์ สอง หก ห้านะคะ ศูนย์ สอง หก ห้านะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ เจ้าชายดาบ เก้าไม้เท้า Wheel of Fortune นะคะ The Magician คนวันพุธช่วงนี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ แบบกระทันหันนะคะ บางคนจะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวาร แต่เราอาจจะ อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปเคลียร์นะคะ ช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่คุณแก้ได้นะ เคลียร์ได้นะคะ The Magician ก็เรียกว่าสติปัญญาไหวพริบ ความละเอียดความรอบคอบ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่งนะคะ ในด้านของการงานนะคะ วันนี้รู้สึกเหนื่อยๆกับงานนะคะ นะเขาเรียกว่าบางคนอยากปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเรื่องของการงานนะคะ ความรู้สึก หรือว่าความรับผิดชอบเยอะแยะมากมาย หรือบางคนนะคะ กำลังคิดอยากจะเริ่มงานใหม่ๆได้ด้วยนะคะ มีงานประจำอยู่แล้วอยากต่อยอดธุรกิจอยากเพิ่มงานนะคะนะเขาเรียกว่าทำงานควบคู่สองอย่างสามอย่าง คนวันพุธทำได้นะคะ บางคนอยากจะผันตัวมาเป็นพ่อค้าออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ หรือว่าเป็นหมอดูนะคะนะเขาเรียกว่า จะมีโอกาสทำได้นะคะนะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ Wheel of Fortune Lucky นะคะ เป็นไพ่แห่งความสำเร็จนะคะนะเขาเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง บางคนมีโอกาส เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคาร บางคนมีโอกาสได้รับมรดกจากบรรพบุรุษนะคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ จะมีโชคมีลาภนะคะ ช่วงนี้นะคะ จากบ้านเลขที่หรือว่าเลขโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขโรมันจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง นะคะ คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ เดอะสตาร์ สิบถ้วย ราชินีเหรียญ ห้าไม้เท้า คนวันพฤหัสวันนี้นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะคะนะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัว บางคนมีโอกาสไปกินไปทานอาหารร่วมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันนะคะ บางคนไปในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะเขาเรียกว่าติด สถานที่ที่ ติดทะเลนะคะ สถานที่ที่เป็นธรรมชาติมีโอกาสนะคะ อาจจะเขาเรียกว่าไปพักผ่อนกับคนรักกับไปกับคนในครอบครัวได้ด้วยนะคะ ด้านของการเงินนะคะ มีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะนะธุรกิจการค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาวันนี้นะคะ มียอดเงินเข้ามาผู้หญิงผิวขาวนะคะ มักจะนำความสำเร็จมาให้ หรือใครบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะได้ดีนะคะ ห้าไม้เท้าการงานวันนี้นะคะ ใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะนะเราก็เรียกว่า การงานอาจจะเยอะหรือความวุ่นวายอาจจะมีบ้างนะคะระวังปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานนะคะนะใครที่ทำงานประเภทมีเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะนะคนมีห้าไม้เท้าก็เรียกว่ามีโอกาสเถียงกันไปเถียงกันมาแต่มันเป็นแค่ความรู้สึกที่ว่าทำให้เราเครียดๆนะคะเท่านั้นเองนะคะหรือการงานที่ทำอยู่แล้วมีการแข่งขันสูงแต่เราก็สู้ได้นะคะ เดอะสตาร์ก็เรียกว่ายังแจ่มตลาดได้อยู่นะคะนะช่วงนี้นะคะในเรื่องของความรักใครที่ คบหาดูใจกันอยู่นะคะนะเขาเรียกว่ามีโอกาสถึงขั้น แต่งงานนะคะหรือมีโอกาสมีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจนะคะ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงเลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะคะ เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้านะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเก้าไม้เท้านะคะเหนื่อยๆกับงานนะช่วงนี้นะคะบางคนเขาเรียกว่าการงานที่เยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะ สี่ ดาบนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะมีบ้างนะคะใครที่อยู่ในช่วงของการรอรอเวลารอคอยบางสิ่งบางอย่างรอจังหวะรอโอกาสนะคะได้ด้วยนะคะสองเหรียญการเงินรายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะนะรายจ่ายเยอะแยะมากมายนะคะบางคนหมุนนะคะหมุนติ้วๆเลยนะคะ สิบไม้เท้านะคะความรับผิดชอบเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานในวันนี้หรือว่า ความรับผิดชอบเกี่ยวกับ คนในครอบครัวนะคะรายจ่ายทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่เราหมดเลยนะคะ หนักนะคะมีความรู้สึกว่าหนักกับปัญหาที่เข้ามาแต่รอดไหมรอดนะคะไหวไหมไหวนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะนะทุกอย่างก็ก็เรียกว่า ยังไปได้อยู่นะคะการเงิน การเงิน มีโอกาสหยิบยืมหรือว่ากดบัตรเครดิตได้ด้วยนะคะสุขภาพนะคะระวังเกี่ยวข้องกับปวดตามไหล่ตามบ่าตามเนื้อตามตัวบางคนเกี่ยวข้องกับกระดูกนะคะ นะปวดฟันพวกนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานหรือปัญหาบางสิ่งบางอย่างนะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขโรมันจากไพ่ยิปซีมีเลขเก้าสี่สองศูนย์นะคะ เก้าสี่สองศูนย์นะคะ ไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ ราชินีเหรียญเจ้าชายไม้เท้า สอง ดาบนะคะ The Empress ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ จะได้รับโชคนะคะ จะมียอดเงินเข้ามา บางคนมีโอกาสได้เป็นเงินก้อนนะคะนะหรือใครที่ การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามาตั้งแต่เช้านะคะนะธุรกิจการค้าการขายยังไปได้อยู่นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับด้านของการงานนะคะ มีเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ สัญญาเก่าๆสัญญาใหม่ๆ ใครที่ค้าขายทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตานะคะ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ยังให้ความ ช่วยเหลือได้นะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนผู้ชายเรียกว่านารีอุปถัมภ์ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นคุณแม่คุณภรรยานะคะ หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะ ก็เรียกว่าให้ความช่วยเหลือนะคะ ส่วนทางด้านของความรักใครที่มีคู่ครองมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียล บางคนอาจจะแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์จะให้โชค ตัวเลขโรมันจากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์ ศูนย์ สอง สามนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง สาม นี่คือดวงของคน วันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ